สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับบทบรรณาธิการของ หนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันอังคารที่สามเดือนมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ให้หัวข้ออย่างนี้ครับว่าเศรษฐกิจการเงินไทยที่มั่นคง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้ความเห็นชอบกับแผนการคลัง ในระยะปานกลาง พร้อมๆกับมีการตั้งเป้าที่จะลดขนาดการขาดดุลและมุ่งไปสู่การจัดทำงบประมาณแบบสมดุลในเวลาที่เหมาะสมต่อไปนะครับ และพร้อมกันนี้ครับยังให้ความเห็นชอบกำหนดเป้าหมายของอัตราเงินเฟ้อระยะปานกลางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับให้อยู่ในช่วง ระหว่างร้อยละหนึ่งถึงร้อยละสามเพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการรักษาเสถียรภาพของราคาควบคู่ไปกับการดูแลเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน การประมาณการเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ รายได้ประชาชาติจะอยู่ที่ร้อยละสี่ อัตราเงินเฟ้อจะอยู่ที่ร้อยละสอง หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ รายได้ประชาชาติจะอยู่ที่อัตราร้อยละสี่เงินเฟ้อจะอยู่ระหว่างร้อยละสองถึงร้อยละสาม ต่อจากนั้นครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายได้ประชาชาติจะอยู่ที่ร้อยละสี่ ตามเดิมแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายได้ประชาชาติจะอยู่ในอัตราเดิมนะครับก็คือร้อยละสี่ อัตราเงินเฟ้อไม่เกินร้อยละสามแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รายได้ประชาชาติจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดห้า และอัตราเงินเฟ้อควรจะอยู่ระหว่างร้อยละ สองจุดห้า ถึงร้อยละสาม นี่เป็นการวางเป้าหมายเอาไว้นะครับ คุณผู้ฟังที่รักครับประเทศไทยเรามีรายได้จากการขยายตัวด้านการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก มีรายได้จากการส่งสินค้าออกซึ่งเติบโตทุกปีทุกปีแล้วก็มีรายได้จากอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ซึ่งมีการขยายตัวแบบก้าวกระโดดด้วยเช่นกัน ส่วนการประมาณการรายได้รัฐบาลสุทธิห้าปีจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกๆปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณการรายได้จะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับประมาณการรายได้จะสูงขึ้นไปอีกนะครับคือจะอยู่ที่ สองล้านแปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประมาณการรายได้สูงขึ้นไปอีกครับ อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน ล้านบาทหลังจากนั้นแตะเลขสามครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประมาณการรายได้จะอยู่ระหว่าง สามล้านสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านถึง สามล้านสองแสน ล้านบาท เพราะอะไรครับ เพราะว่าการจะเก็บรายได้จะฟื้นตัวตามการบริโภคและก็การลงทุนในประเทศนะครับ เราจะมีรายได้จากภาคธุรกิจและก็ภาคการท่องเที่ยวที่เติบโตแบบพิเศษ เพราะการมาอยู่แบบ long stay หรือว่าระยะยาวของชาวต่างชาติ เนื่องจากค่าครองชีพในประเทศไทยเนี่ยต่ำมาก ด้านงบประมาณรายจ่าย รัฐบาลมีการขยายตัวตามกรอบและก็หลักการคลังที่มั่นคง งบประมาณรายจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ สามล้านสามแสนห้าหมื่น ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบประมาณรายจ่ายขยับไปอยู่ที่ สามล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งบประมาณรายจ่ายอยู่ที่ สามล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาท แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ งบประมาณรายจ่ายจะอยู่ที่ สามล้านหกแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านบาท โดยมียอดหนี้สาธารณะ ห้า ปีดังต่อไปนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับจะมียอดหนี้สาธารณะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดหนี้สาธารณะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยอดหนี้สาธารณะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ยอดหนี้สาธารณะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบ ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยอดหนี้สาธารณะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาท คุณผู้ฟังที่รักครับ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับ ยังมีการตั้งงบประมาณขาดดุล แต่รายได้ของประชาชาติของประเทศไทยเรา ห้า ปีจะมียอดรวมสูงขึ้นทุกๆปีนะครับ เพราะว่าเครื่องจักรเศรษฐกิจ สาม ตัวหลักๆ คือเรื่องของการลงทุน มีการขยายตัวตลอดเวลา เราจะมีรายได้จากการส่งสินค้าออก โดยเฉพาะการเติบโตของชาติอาเซียน และการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็คือปีนี้ การกำหนดแผนการคลังในระยะ ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะยึดหลักการดำเนินนโยบายการคลังที่สมเหตุสมผล สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจริง เสริมสร้างความเข้มแข็งทางการคลังในทุกๆด้าน ทั้งการฟื้นฟูการจัดเก็บรายได้ การจัดสรรงบประมาณรายจ่าย และการบริหารจัดการหนี้สาธารณะ เพื่อบริหารจัดการคลังของชาติให้เหมาะสมรองรับการดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐบาล ภาคการคลังที่ยั่งยืนและมีศักยภาพในการรองรับความเสี่ยงที่ประเทศไทยอาจจะต้องเผชิญในอนาคต ก็เป็นที่คาดหมายกันแล้วครับว่าประเทศไทยและก็ชาติเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนด้วยกันเนี่ย ทุกๆชาติจะมีภาวะเศรษฐกิจขยายตัวได้อย่างเต็มที่จากนี้ไปอีก ห้า ปีข้างหน้า โดยเฉพาะประเทศกัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และก็เมียนมา ซึ่งประเทศเหล่านี้ จำนวนประชากรจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับมีอัตราการเติบโตตลอดเวลาส่วนของไทยเราจะมีจุดเปราะบางก็ตรงที่มีประชากรสูงอายุมากกว่า ปกติแล้วเนี่ยนะครับรัฐบาลจะต้องหาทางเพิ่มประชากรให้อยู่ในอัตราร้อยละหนึ่งแทนที่จะอยู่ในอัตราร้อยละศูนย์อย่างในภาวะปัจจุบันนี้ การที่ไทยมีประชากรไม่ถึงหกสิบหกล้านคนมาสามปีแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ได้มีจำนวนเจ็ดสิบล้านคนอย่างที่กล่าวกันนะครับไม่ใช่ครับ แต่เป็นเพราะว่ามีประชากรต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทยถึงห้าล้านคนด้วยกัน ภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจการคลังของประเทศไทยในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์แปดปีมานี้เนี่ยต้องยกย่องครับ ยกย่องว่ารัฐบาลได้เข้ามาบริหารจัดการได้อย่างดีมีวินัยการเงินการคลังตามหลักวิชาการเศรษฐศาสตร์มหภาคอย่างแท้จริงนั่นแหละครับ